สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็น Pick a Deck นะคะ สั้นๆ เนาะ Pick a Deck ความห่วงใยจากใจเขายามนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือก2กอง กองแรกนะคะ จะเป็น Labradorite เนาะรูปหัวใจนะคะ กองที่2จะเป็น Amethyst ทรงกลมนะคะ ทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันอะไรทั้งสิ้นเนาะนะคะ จะ pause ก่อนก็ได้นะคะ ขอเก็บกองที่2กันนะคะ มาดูกองแรกนะคะ Labradorite เนาะ ความห่วงใยจากใจเขายามนี้มีให้เราเป็นยังไงบ้าง Spend time with animals นะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะมองว่าเราเครียดหรือเปล่าคะ เราอาจจะแบบดูไม่ค่อยละมุนนะ เขาอยากจะให้เรานะ อยู่กับพวกแบบ สัตว์เลี้ยงแสนรัก สัตว์โลกน่ารักอะไรเงี้ย ที่ทำให้เราแบบปรับใจปรับอารมณ์ให้ละมุนนะคะ อีกนัยหนึ่ง ถ้าคนกองเนี้ยมีน้องแมวน้องหมา แล้วคลุกอยู่กับพวกเขามากเกินไปเนี่ย เขาเป็นห่วงเหมือนกันนะแบบว่าเราจะอยู่ด้วยกันเยอะเกินไปหรือว่า ระวังจะแบบว่าขนเข้าจมูกแล้วไม่สบายนะ ห่วงแหละดูออก Indecision เขามองว่าเราเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างติดจะโลเลหรือตัดสินใจอะไรยากจังนะคะ จริงๆเขาเป็นห่วงนะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าเรามัวแต่โลเลลังเล ไม่ทำอะไรสักทีเนี่ย เราจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิต อีกนัยหนึ่ง แอบห่วงเหมือนกันนะ ว่าเราจะมี choice เข้ามาหรือเปล่า จะโลเลหรือลังเลหรือเปล่า หรือจะแบบว่าไปเลือกใครที่ไม่ใช่เขาอีกแล้ว แอบห่วงแหละดูออก มีอะไรอยากจะบอกจ้า A burning flame rises up inside every time I think of you. เวลาที่เขาคิดถึงเราอ่ะ มันมีความร้อนร้อนรุ่มรุ่มๆนะคะ ด้วยอะไร ด้วยไฟที่ยังคงต้องการ ไฟรักนะคะ ไฟปรารถนาที่ยังมีให้เรานั่นแหละนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่2กันต่อเลย Amethyst นะคะ ทรงกลมอันนี้ชอบมาก น่ารัก อ่ะ ไปอยู่ด้วยกัน ความห่วงใยใจเขามีอะไรบ้างจ๊ะ Movement คนที่เลือกกองเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยขยับร่างกายปะทานเยอะเกินไปไหมเขามีความเป็นห่วง อยากจะแบบว่า ตัวเองไปขยับร่างหน่อยสิ อย่ามัวแต่อยู่ติดที่หรือกินนะคะ มีความเป็นห่วงสุขภาพเรา อีกนัยหนึ่งในทางกลับกัน ถ้าคนที่เลือกกองเนี้ยช่วงนี้ขยับร่างเยอะเกิน ไม่ค่อยจะอยู่นิ่ง เขาก็จะบอกว่า อย่าหักโหมเกินไป ให้อยู่บนทางสายกลางด้วยนะจ๊ะ Patience บางทีคนที่เลือกกองเนี้ย ของขึ้นง่าย นะคะ ร้อนง่ายเขาบอกว่าใจร่มๆที่รักเป็นห่วงนะ เพราะว่า ร้อนไปอ่ะมันทำให้เสียการใหญ่ ในบางครั้งมันทำให้เราขาดสติ ในการยั้งคิด อีกในเหนือเขากลัวเหมือนกันนะว่าเราอ่ะ จะไม่อดทนกับเขาแล้วเราแบบ พอละฉันไม่เอาเธอละพอพอพอฉันไม่อยากจะทนเธอละมันมีความห่วงเหมือนกันนะ เขาอยากฝากอะไร มาบอกจ้าคืนนี้ Kiss me dear กองนี้เขาชอบจูบเราป่ะคะ และเขาคิดถึงรอยจูบนะ เขาอาจต้องการกำลังใจจากเราด้วยแหละนะคะ หรืออีกในหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะจูบเราเพื่อ แทนแสดงความรักและห่วงใยที่มีให้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ